สรรพสิ่งในโลกล้วนเกื้อกูลกัน นะครับ เปลี่ยนวิธีคิดชีวิตจะเปลี่ยน ทุกสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปเป็นธรรมดานะครับ สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็ทำเป็นคลิปพิเศษ ในการแนะนำนะครับ ในการดำเนินชีวิต ทั้งทางโลกทางธรรมและการหาทางออก การแก้ดวงชะตานะสะเดาะเคราะห์ ตามคติความเชื่อของ เราชาวพุทธนะครับ ที่มีมาแต่ดั้งเดิมนะฮะ เริ่มด้วยการที่ว่า ตั้งแต่นะครับวันที่ 22 ธันวาคมนี้ ก็จะเป็นการปรับเปลี่ยน เข้าสู่ยุคที่ 9 ในทางฮวงจุ้ยโหราศาสตร์จีนนะครับ ซึ่งจะทำให้ เกิดพลวัตใหม่การขับเคลื่อนใหม่ไปอีก 21 ปีเต็ม นะครับ ความเกี่ยวพันของ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ ก็เกิดในทุกอนูและทุกระดับ การเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ ครั้งล่าสุดที่ผ่านมา ที่กระเทือนถึงในไทยด้วยและก็ในพม่าเสียหายหนัก การเกิดพายุสุริยะ โซลาร์แฟร์ที่ผ่านมา เป็นการ เตือนจากพระแม่ธรณีและเป็นการกระตุ้นพลังงานในการตื่นรู้ คำว่าตื่นรู้ในที่นี้หมายถึงว่ารู้ในสังขารรู้ในวัฏจักร กรรมสังสารวัฏ และรู้ใน ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ฉะนั้นอาจารย์พยายามจะพูดเรื่องยากๆให้ง่ายต่อความเข้าใจ ก็ขอทุกท่านตั้งใจฟังใน สาระสำคัญของคลิปนี้นะครับ ประเด็นแรกก็อยากให้ทุกท่านนะครับ เริ่ม สวดมนต์ภาวนาแล้วก็ปฏิบัติธรรม เสร็จแล้วก็ให้อุทิศบุญให้กับ เจ้ากรรมนายเวรเทวดาประจำตัว และผู้ซึ่งเคยเป็นบิดามารดาปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา สามีภรรยาบุตรนะครับ และกัลยาณมิตร บริวารนะครับ ตั้งแต่ชาติต้นกำเนิดจนชาติปัจจุบันให้มีคำกล่าวลักษณะนี้ เสร็จแล้ว ประเด็นที่สองก็คือให้มีการ บูชาพระแม่ธรณีนะครับแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะพระศิวะ พระแม่อุมานะพระกฤษณะ นะครับ ในทางฮินดูนะครับ สำหรับในการ ส่งเสริมดวงชะตานะครับอันนี้ทุก ราศีทุกดวงทุกปีเกิดนะทุกนักษัตรก็ควรที่จะ มีการที่ ทำบุญผ้าห่อศพ บริจาคโลงศพ นะครับแล้วก็ในการที่ มีการอุทิศบุญนะฮะอยู่เนืองๆเดือนหนึ่งก็ ทำสังฆทานเพิ่มสักครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็ดวงชะตาทุกท่านก็จะดีขึ้น ปีนี้เป็นปีที่ คนที่4เกิดใน4ปีดังต่อไปนี้จะมีอุปสรรคเยอะนะครับเช่นเสียเงินโดยใช้เหตุ มี คดีนะแล้วก็มีปากเสียงกับคนในครอบครัว คือคนที่เกิดปีขานวอกมะเส็งกุล นะครับ4ปีนี้ส่วนอีก8ปีที่เหลือเนี่ยถือว่าปานกลางนะครับ แต่เนื่องจากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันมาจากผลกรรมของเราในอดีตชาติที่สะสมมานับแสนนับแสนกัปนะครับฉะนั้น มันที่จะมาล้างให้หายในชาตินี้มันยากนะครับ ฉะนั้นก็ใช้วิธีละลดเลิก นะครับ ให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้ ในแง่ของ อันนี้ที่อาจารย์พูดเนี่ยหมายถึงว่าส่วนรวมนะ ส่วน องค์บุคคลเนี่ย สำหรับท่านที่มีญาณพิเศษนะครับ แล้วก็ปฏิบัติธรรมมานานนะครับ หลังจากที่เกิด solar flare หรือว่าการตื่นรู้ เพิ่มมากขึ้นนะโดยเฉพาะเหตุการณ์ในวันที่5กรกฎาคมนี้ ก็จะทำให้ท่าน ตื่นรู้แล้วก็แจ่มแจ้งในมโนทวารในดวงจิตท่านมากขึ้นนะครับ และท่านก็มาช่วยอาจารย์มาช่วยกลุ่มช่วยสังคม นะครับอันนี้ก็ประเด็นรวมนะ ที่ทุกคนจะต้อง ควรปฏิบัติและแก้เคล็ดนะครับ ตอนนี้เราวกมาถึงในเรื่องของ ว่าทำไมมันเป็นเหตุผลเช่นนั้นนะครับ คือกรรมเนี่ยมันมีทั้งหมด12ชนิดบ้าง16ชนิดแล้วแต่จะแบ่งแล้วแต่ตำราไหน นะครับตั้งแต่ชนกกรรมมาถึงอโหสิกรรมนะครับ ฉะนั้นการส่งผลของกรรมแต่ละประเภทเนี่ยมันมีอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่ากับบ้านเมืองหรือว่ากับบุคคล นะครับฉะนั้น การที่เราจะ แก้กรรมได้หรือ ผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้โดยเฉพาะดวงเมืองไทยนั้น เป็นช่วงที่วิกฤตมันไม่ใช่เป็นยุคศิวิไล นะครับอันนี้ก็ทำความเข้าใจกับพวกเราไว้ก่อน นะครับ คือจากนี้ไปเนี่ยถึงอัน step แรกเนี่ยคือ22ธันวาคมจะต้องรับวิบาก อันนี้ในแง่โหราศาสตร์ไทยนะครับ ดังนั้นคนไทยที่อยู่ในแผ่นดินเนี่ย ก็ไม่ควรประมาทใน คำทำนายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่ควรประมาทในพระสุบินนิมิตพระราชินีเมื่อ53ปีก่อน นะครับ แล้วก็อย่าใช้อารมณ์ในการก่อวอร์ดก่ออะไรขึ้นมานะครับในสถานการณ์แบบนี้ผมไม่มองว่า ไม่ผมมองว่ามันไม่มีฝ่ายไหนที่จะชนะเด็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะสองฝ่ายมีกำลังเท่ากัน แต่องค์ประกอบนอกเหนือจากนั้น นะครับบนมีจีนล่าง มีอเมริกาข้างในมีพม่ามีมุสลิมมีจีนเทา นะครับ ซ้ายฝาหน้าหลังเนี่ยอุปสรรคไปหมด แล้ว คนไทยยังแตกแยกกันอีก นะครับอันนี้คือเหตุผลของผม นะครับ ในแง่ของโหราศาสตร์เนี่ย คือ ดวงเมืองเนี่ยเขาได้ตั้งเมื่อปี 2325นะวันที่6 เมษายน ตอนหลังก็รัชกาลที่4เนี่ยมาเปลี่ยนดวงเมืองครั้งที่2ก็คือเป็นวันที่21 เมษายน 2325ให้รุ่งเรืองจาก150 ปีเป็น225 ปีแต่ปัจจุบันเนี้ย มันผ่านมาประมาณ243 ปีแล้วมันเลยมาแล้ว นะครับ ฉะนั้น หลายเรื่องราวที่คนไทย มโนไปแล้วก็เข้าใจผิดคลาดเคลื่อนมากวันนี้คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามให้นะครับทุกเรื่องเลยนะครับ ตะกี้ได้พูดถึงการแก้ไขการดำเนินชีวิตแล้ว นะครับเราก็ ตอนนี้ยุคนี้ก็จะต้องมีการ ที่ต้องสำรองน้ำอาหารยาน้ำมันรถ นะครับแล้วก็ หาที่ปลอดภัยให้กับครอบครัวกรณีเกิดเหตุการณ์หรือภัยพิบัติเกิดขึ้นมา โดยเฉพาะในวันที่5 กรกฎาคมเวลาตี 3 ถึงตี 5แอ่งนันไคแผ่นดินไหวใหญ่ญี่ปุ่นและลามมา แปซิฟิกลามมาไทย นะครับไม่ใช่ไม่เกิดนะครับ มีข้อมูลอีกชุดนึงที่บ่งบอกว่ามันเกิดนะครับฉะนั้นต้องเตรียมการไว้นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือว่า เมื่อเราศึกษาลงไปในรายละเอียดแล้วเนี่ย ตอนนี้เครื่องยนต์4ตัวของประเทศไทยเนี่ย คือส่งออก บริโภคภายในการลงทุน นะครับแล้วก็ ภาคการผลิตเนี่ยเครื่องยนต์4ตัวในดับหมด นะครับ ตอนนี้นะคุณ ทีมงานของนายกนะครับก็กำลังที่มีแผนที่จะช่วยเหลือเจรจาทำในการขึ้นกำแพงภาษี นะครับ คือคุณพันศักดิ์บิญญรัตน์เนี่ยนะฮะโงเ่เฮงก็เหมือนกับบิลเกต ท่านไปดูให้ดีนะ ก็คือว่า เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นภาพให้ดูก็ได้นะครับ คล้ายกันมาก ตอนนี้ก็คือเป็นคนที่ไบอ่ะนะคิดไม่เหมือนคนอื่น อีกอย่างหนึ่งเขามีชุดความรู้แล้วเขาเป็นนกรู้ เพราะว่าเขาอ่านหนังสือของบุคคลที่สำคัญแล้วเขา อ่านไว้ล่วงหน้า5 ปี 6 ปีอย่างเงี้ย นะครับแล้วเขาก็รู้ว่าคนคนนี้ถ้ามันขึ้นมาเนี่ย นะครับจะทำเดินอะไรกับโลก นะจะคิดยังไงเขาคิดเสร็จแล้วตั้ง 5-6 ปีที่แล้วนะฮะ ฉะนั้น ความซับซ้อนของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากฉะนั้นโมเดลที่ ประเทศไทยจะอยู่ได้คือเรื่องของอาหาร เป็นแหล่งผลิตอาหารของโลกนะครับ ซึ่งเราก็มีความเชื่อลักษณะนั้น นะฮะ ใน มันมีบริษัทไทยเนี่ยประมาณ 2,200 บริษัทนะฮะที่ส่งพวกกะปิน้ำปลาอะไรต่างๆเนี่ยไป ยังสหรัฐนะครับ แล้วก็มี ได้ดุลการค้าสหรัฐเนี่ยประมาณแรกๆปีแรกๆก็ประมาณหมื่นกว่าล้านเหรียญนะฮะปัจจุบันนี้คือ 45,000 ล้านเหรียญ10 กว่าปีมาแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ นั้นไทยอยู่ที่อันดับที่12หรือ14นะของอเมริกาที่เขารีดไว้ แต่ ในบริษัทใหญ่ๆมันเป็นของอเมริกาอยู่ประมาณ2บริษัทใหญ่อย่างเช่นซีเกตนะผลิตพวกชิป ไมโครชิปต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ส่งไปอเมริกาคือผลิตในไทยแต่ว่าส่งไปในอเมริกานะครับ ฉะนั้นจุดตรงนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขาพยายามที่จะเจรจา เพราะว่า เศรษฐีอเมริกันเนี่ยนะฮะมันสมมติว่ามีเศรษฐี10คนนะขึ้นมา แต่มีอยู่คนหนึ่งเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ยให้ความสนใจกับคนจนของอเมริกา คือคุยกับคนจนอีก9คนไม่คุย แล้ว คนจนจะเลือกใครอะครับเขาต้องเลือกก็ในสุดทรัมป์ก็ได้ขึ้นมานะนั้นแนวความคิดของทรัมป์เนี่ยเขาต้องการให้ same same ก็คือว่า คุณได้อะไรแล้วฉันผมได้อะไร คุณพันศักดิ์วิยรักษ์กำลังคิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านไม่ธรรมดานะฮะผมรู้จักประวัติท่านอันนี้ก็มาเล่าให้พวกเราฟัง นะครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็อยากจะ พูดเป็นการส่วนตัวก็เลยทำคลิปในลักษณะนี้เพราะว่าตรงกลางเป็นคลิปอาจารย์นะแล้วก็ซ้ายฝาเนี่ยเป็นภาพประกอบบ้างเป็นวิดีโอบ้างนะครับให้ได้อรรถรสได้รูปเห็นรูปแบบการนำเสนอ นะครับ คือ ตลอดเวลา นะครับ 17-18 ปีเนี่ยที่ผมค้นคว้าในเรื่องของภัยพิบัติแล้วก็ออกมาเตือนภัยเนี่ยก็คือภัยการเมืองภัยเศรษฐกิจภัยโรคระบาด ภัยโปรชิปการสลับขั้วแม่เหล็กโลกแล้วก็ภัยสงครามโลกครั้งที่3ผมก็มีความบริสุทธิ์ใจนะครับ เพราะว่า5ภัยเนี่ยภัยโพชิปเนี่ยใหญ่สุด ร้ายแรงสุดนะครับรุนแรงสุด ฉะนั้นแต่ข้อมูลในช่อง สื่อสารทั่วไปเนี่ยมันไม่มีเลยไปพูดถึงสงครามโลก นะครับ แล้ว ผมมีชุดความคิดว่า มัน ร้ายแรงกว่าที่คิดนะครับ ท่านอาจจะเข้า Google นะฮะพิมพ์คำว่าวันฟ้าดับลุงเชียงใหม่แล้วท่านอ่านให้จบ ในเพจกระปุกนะ สอง ท่านเข้า TikTok ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า ข่าวสารนาซาเตือนอะไรนะฮะ แล้วก็เป็นคลิปสีฟ้านะครับมีลุงมีหนวดอยู่เป็นคำเตือนนาซาที่ไม่เป็นทางการ นะครับสองเรื่องนี้คือเรื่องเดียวกัน นะส่วนที่ว่าเป็นพระสุบินนิมิตเนี่ยก็เข้า YouTube นะฮะพิมพ์คำว่าพระสุบินนิมิตพระราชินีนาถแต่ข้อความบางส่วนเนี่ยเขาตัดออกไป นะครับ กรณีท่านที่งงนะแล้วก็สงสัยก็พิมพ์ศึกษาตามนี้ก่อน ตามไทม์ไลน์นี้แต่หลักฐานเนี่ยดูในช่องผม นะครับ ก็เล่ามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ก็อยากจะบอกพวกเราว่า ไม่มีใครอยากให้เกิด ไม่ว่าจะเป็นสงครามกลางเมืองไม่ว่าจะเป็นโพชิป ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลก แต่ที่มันเกิดมันเป็นชะตากรรม ของโลกของประเทศแล้วก็ของคนไทย เข้าใจคำว่าชะตากรรมไหมครับ กรรมในที่สุดแล้วก็ต้องชดใช้ นะครับ คือจะรับดีหลีกร้ายเนี่ยไปตลอดเป็นไปไม่ได้ พระโมคคัลลา อัครสาวกเบื้องฝาเนี่ย นะครับเคยทุบพ่อแม่ตายในอดีตชาติพอมาชาติสุดท้ายก็โดนโจรทุบตาย แต่ไม่ได้ว่าห้ามผุดห้ามเกิด นะ ห้ามมรรคผลนิพพานไม่จริง ความเชื่ออันนี้ไม่จริงกรณีพระโมคคัลลาไม่ได้เป็นแบบนั้น ฉะนั้นความคิดหรือความเชื่อคนไทยบางส่วนเนี่ยผิดมาก นะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านก็บอกว่า ท่านกับ ลูกศิษย์ท่านหรือคนที่เป็นลูกหลานท่านในอดีตลาพุทธภูมิหมดแล้ว ท่านก็บอกว่าพญาตากสินก็ลาพุทธภูมิต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จองค์ปฐม ท่านก็บอกว่าเจ้าแม่กวนอิมก็ลาพุทธภูมิแล้วท่านไปถามด้วยตัวท่านเอง ท่านก็บอกว่ารัชกาลที่9ก็ลาพุทธภูมิแล้ว นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ออกมาจากปากหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ย แล้วท่านก็มรณภาพไปแล้ว ฉะนั้นคนไทยในอดีตที่มโนว่า ใครจะมาตรัสรู้เป็นองค์นั้นองค์นี้ในใหม่ คุณไปทำหน้าที่เกินสมเด็จองค์ปฐม นะครับ จะเห็นว่า อันนี้ผมเอาหลักฐานมาหักล้างนะครับ ฉะนั้น สรรพสิ่งมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อะไรที่เป็นเรื่องของอจินไตย เราไม่ควรที่จะไปมโนเกินไป นะครับ ฉะนั้น จงมาอยู่กับ inner ภายในจิตภายในความเป็นไปของสิ่งที่ใหญ่กว่า จิตเราอย่างเช่นใครจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปรู้ถึงขนาดนั้น นะมันเป็นเรื่องอจินไตย ไม่ควรไปรู้ นะครับ เพราะว่ามันเกินวิสัย ปุถุชนนะฮะ ก็ดังนี้เป็นต้นนะครับแล้วกลุ่มคนไทยที่ อย่างเช่นกลุ่มที่ศึกษาเอเลี่ยนกลุ่มที่ศึกษาฝ่ายแสงกลุ่มที่ญาณสัมผัสกลุ่มที่ สายพญานาคเขาก็ไม่เข้ากลุ่มใครกลุ่มใครกลุ่มมันทางใครทางมัน นะแต่ทุกท่านที่รับฟังด้วยเหตุด้วยผลเนี่ยเราควรที่จะเลือกกลุ่มไหน นะครับสมมุติว่าท่านบอกว่าคนดีจะรอด จากภัยพิบัติแต่ ก็ไม่ได้อิทธิ นะ ท่านบอกว่าจะเปลี่ยนมิติไปอยู่มิติที่ห้า ท่านก็ต้องเปลี่ยนในกายมนุษย์ไม่ได้มันต้องเปลี่ยนเป็นวิญญาณ นะครับฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คนไทยเชื่อเนี่ยมันมีความย้อนแย้งกันอยู่ในตนเอง อย่างมากนะครับ ฉะนั้นในสาระสำคัญคลิปนี้ก็เพื่อจะ ให้รู้ถ่องแท้ รู้เหนือรู้ใต้แล้วก็รู้ เรื่องราวต่างๆที่ควรรู้นะครับ ก็คิดว่าในเช้าวันนี้ก่อนที่อาจารย์จะไปส่งบุตรเนี่ย ก็ได้มาพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกับพวกเรานะครับ ก็หวังว่าจะได้เข้าใจกัน นะ ท้ายนี้ก็ ขออำนาจบารมีนะสมเด็จพ่อองค์ปฐมแล้วก็พระสมณโคดม ที่อาจารย์และพวกเราได้กราบในภพชาตินี้ หลังจากภพชาตินี้เราอาจจะไม่ได้ยินชื่อคำว่าสมเด็จองค์ปฐมไม่ได้ยินชื่อคำว่าพระพุทธเจ้าสมณโคดมอีก จะไม่ได้เห็นรู้จักชื่อครูบาอาจารย์อย่างเช่นท่านพ่อลีธรรมทโร หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในภพชาตินี้ ได้กราบท่านได้ระลึกถึงท่านว่า เราสร้างบารมีมาขนาดนี้เราได้กราบท่าน นะได้ระลึกอยู่ในใจเราในดวงจิตเรา ไปในภพชาติต่อๆไป เพราะพวกเรายังไม่ได้นิพพานนะครับ สาธุบุญทุกท่านในภพชาตินี้ก็กราบขอบคุณ ในกัลยาณมิตรและผู้ติดตามนะฮะ ที่เกิดมาเกื้อกูลกันในภพชาตินี้สาธุครับ